สวัสดีค่ะ ทักทายกันทุกวันนะคะ วันนี้กินนะธัญพืช จะหมดแล้วล่ะ พอลืม พาตรงมาทักทายทุกมื้อ ไปก็เลยอัดคลิปใหม่ ทักทายกันทุกวันค่ะ ไปใส่มา จะเบิ่งกันมันดู ระดับนี้ ระดับนี้ พอกินลงไปจนว่าจะหมดแล้ว ข้อยเลยคิดว่า เอ้า ยังไม่ได้ทักทายหมู่อยู่ มีแบบนี้ก็มี ต้องมา อะไรเหรอคะ กินอะไร ใกล้จะหมดแล้วจะบอกแล้ว มีถั่ว ห้าสี ถั่วลิสง แล้วก็ใส่นมไปนิดนึง นมจืดจ้ะ ไปอิ่มคือกัน กินกับกินเป็นกะละมังใหญ่ๆเลยนะคะ ปกติ ถั่วต้ม ถ้ามีแครอทมีแตงด้วย ประมาณห้าช้อนก็อิ่มแล้ว เขาจะต้มมังสีแล้วจ้ะ ตักไว้กินประมาณสองมื้อ เรากะละมังนี่ แช่ฟรีซไว้ แล้วเอาออกมากิน เวลาบ่ได้ เวลาบ่ได้ทำกับข้าว มันง่ายดี ถ้าเขาว่า กินถั่วแทนข้าวแลง มันจะลดความอ้วนได้แต่ว่าข้อยบ่ได้ลดเด้อข้อยกินทุกอย่าง ข้อยก็เลยบ่ลดจักเทื่อ <laughs> รักเพื่อนๆนะคะเลิฟเดิฟ